บทที่สอง เอาใจ เมื่อถึงวันงาน คุณหญิงพุดซ้อนอนุญาตให้ไปร่วมงานได้ แต่ไม่ให้เดินไปเดินมา เธอจึงถูกจับแต่งตัวเป็นตุ๊กตากุมารทอง ทองจริงๆ เพราะพี่เยือน พี่เลี้ยงคนงาม เล่นประโคมใส่แล้วใส่อีก เธอได้แต่บ่นในใจ อย่างไรตนก็เป็นแค่เด็กแปดขวบ จะแต่งไปแข่งกับใครกันล่ะ เดือนดาวเดินตามหลังมารดามานั่งตรงปีกซ้าย ข้างหอกลางที่เขาทำพิธี ข้างๆแม่ชบา บุตรสาวคนเล็กของเจ้าพระยาสุนทร ส่วนแม่สีดา บุตรสาวคนโตของเรือน ไปช่วยงานครัวคุณหญิงสบาย และแม่ของแก้วการดาที่เรือนครัว ปล่อยให้เด็กแปดขวบอย่างเธอ นั่งร้อยมาลัยแก้เบื่อ อันนี้เป็นเรื่องที่เธอยอมเองเพราะเด็กสาวเจ้าของร่างก็ไม่ชอบเช่นกัน เธอได้แต่มองดอกไม้ที่เสียไป เดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็ขาด เนื่องด้วยตนเองเป็นกุลสตรียุคสองพัน จึงไม่มีหัวด้านนี้เอาเสียเลย เมื่อหันไปมองแม่ชบา ที่นั่งพับเพียบเรียบร้อย พร้อมมาลัยดอกไม้ที่เรียงตัวสวยงาม ก็นึกอยากกระโดดน้ำตายเสียให้รู้แล้วรู้รอดไป เธอวางดอกไม้ลงก่อนหันมองคนที่เริ่มเยอะ ด้านข้างเป็นหญิงสาว รุ่น สิบสี่สิบห้า นั่งกันอยู่เกือบเต็มเรือน แต่ละคนประโคมชุดทอง หน้าผมจัดเต็ม ราวกับเป็นงานแต่งตัวเอง นึกแล้วก็ขำ ไหนว่าหญิงโบราณ รักนวลสงวนตัวอย่างไรเล่า ดูเหมือนเจ้าของงานคงออกมาแล้ว เพราะแต่ละคนหันไปมองอีกฝั่ง เมื่อชายหนุ่มหันมามองแก้วการดาพร้อมยิ้มให้ก็ก้มหน้าแก้มแดงระเรื่อ เขายิ้มให้ฉันอย่ารู้สึกดีอย่างไรไม่รู้ จึงยิ้มตอบเจ้าของงาน มองชายหนุ่มที่แต่งกายด้วยชุด เครื่องแบบราชการเต็มยศ เสื้อผ้ากระดุมหน้า ปักลายสีทอง รับกับจงกระเบน ปักลายเดินเส้นด้วยสีทองเช่นกัน ชายหนุ่มไม่ได้เดินมาหา แต่เดินไปยังหอกลาง นั่งลงข้างเจ้าพญาสุนทรและพูดคุยกับออกยาบิดาของเธอ ดูเหมือนพ่อท่านจะหน้าบานกว่าใคร เพราะเป็นศิษย์ที่ปลุกปั้นมาเอง ถ้าจะพูดถึงความสนิทของแก้วการดาที่ชายหนุ่มเอ็นดูมากกว่าน้องสาวของตัวเอง ชีวิตส่วนใหญ่ชายหนุ่มก็คลุกอยู่ที่บ้านออกยา ดังนั้นตั้งแต่เกิดมาชีวิตเธอก็เหมือนมีพี่ชายอีกคนในเรือน พิธีแต่งตั้งยศใช้เวลานานทำให้เท้าที่นั่งพับเพียบเริ่มชา ครั้นจะยกเท้าขึ้นขัดตมาดก็มีสายตาดุมาจากมารดาที่เคารพทำให้เธอต้องนั่งนิ่งเป็นหุ่น จนคล้ายจะแข็งไปทุกที กว่าพิธีจะจบ เธอก็ลุกไม่ขึ้น มีหิวดอกหรือเจ้า ไปกินแกงสายบัวด้านล่างกับพี่เถิด พี่ให้นางอายเก็บไว้ให้เจ้าแล้วหนา ชายหนุ่มเดินมาหาเมื่อเสร็จพิธี เดือนดาวที่ก้มหน้าอยู่ เงยหน้ามองพร้อมน้ำตา ชายหนุ่มตกใจ รีบคุกเข่าลงนั่งพื้นใกล้เด็กสาว ใครทำเจ้าหรือแม่แก้ว เธอส่ายหน้า ลุกไม่ขึ้นเจ้าค่ะ ขาไม่รู้สึกแล้ว เธอพูดทางน้ำตา แต่ชายหนุ่มกลับหัวเราะร่วน ก่อนจะกั้นขำ เมื่อเด็กสาวทำหน้าบึ้งใส่ ยืดขามาเถิด พี่จักนวดให้ เธอจำยอม เพราะไร้หนทาง ปล่อยให้ชายหนุ่ม นวดคลึงขาสองข้าง แม้คนจะลงไปมากแล้ว แต่ก็ยังมีสาวๆ ที่รอคอยเจ้าของงานอยู่บ้าง ทำให้เธอได้รับสายตาอิจฉาริษยา หากมีมีดอยู่แถวนี้ เธอคงถูกเชือดคอไปแล้ว โดยเฉพาะสาวชุดขาว มุมฝั่งตรงข้าม พอเถิดเจ้าค่ะ คุณพี่ลงไปเถิด ผู้ใหญ่ท่านจะคอย จักเสียมารยาทได้ มีพี่เยือนอยู่เป็นเพื่อนแล้วเจ้าค่ะ ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ประเดี๋ยวพี่จะให้บ่าวยกสำรับขึ้นมาให้ เสร็จธุระแล้ว พี่จะขึ้นมากินเป็นเพื่อนเจ้า คอยได้หรือไม่ เดือนดาวพยักหน้ารับ มองชายหนุ่มเดินลงเรือนอย่างโล่งใจ เพราะกลัวตัวเองจะตายเสียก่อน หากเขาไม่ลงไปตอนนี้ เมื่อเธอหันมา พี่เยือนก็มานวดขาต่อจากเขาแล้ว ดีขึ้นแล้วพี่เยือน เธอหันมองไปรอบๆ ก่อนจะเห็นหญิงสาวที่จ้องหน้าเธอ ตอนที่คุณพี่อินนวดขาให้ กำลังเดินตามหลังเขาไปติดๆ เสน่ห์แรงไม่เบานะ คุณพี่เรา ชายหนุ่มทำตามที่พูด เมื่อเสร็จธุระก็มารับประทานอาหารกับเธอ ความใส่ใจที่มีให้ทำให้เธอไว้ใจเขาขึ้นมาเล็กน้อย เด็กสาวก้มหน้ากินแกงสายบัว ที่ชายหนุ่มขยันตักให้เข้าปาก ปกติเธอไม่ค่อยกินแกงแบบนี้นัก ส่วนมากก็ข้าวกล่องตามร้านสะดวกซื้อ ทำให้รู้สึกว่ารสชาติแกงสายบัวอร่อยมาก จึงกินไปถึงสองจาน ครั้นกินหมดถึงได้คิดถึงน้ำหนักตัว แต่แล้วก็นึกได้ว่าเธอยังเป็นแค่เด็กแปดขวบ วัยกำลังโต เลยรับเพิ่มไปอีกจาน กินเยอะๆนะเจ้า มือหนาหยิบปลาทอดใส่จานอีกตัว คุณพี่จากขุนน้องให้อ้วนหรือเจ้าคะ เราจักมีผู้ใดมาขอกันเล่า เธอบ่นไปเรื่อยตามนิสัยเดิม ไม่ได้คิดว่าคำพูดนี้มิใช่คำพูดของเด็กแปดขวบ ตัวเท่าหนูคิดแก่แดดแล้วเรา หากจะคิดแต่งกับผู้ใด คงต้องผ่านพี่เจ้าสามคนเสียก่อนกระมัง นึกถึงพี่ชายสองคนที่ติดราชการอยู่หัวเมือง ก็รู้สึกคิดถึง คงเป็นความรู้สึกของแก้วกานดา ในความทรงจำ พี่กล้าเป็นหนุ่มเงียบขรึม พูดน้อยต่อยหนัก ส่วนพี่เก่ง ออกจะพูดมาก จับสาระใจความไม่ได้ แต่ทั้งสองก็มีฝีมือพอตัว ทำให้แม่ท่านวางใจได้บ้าง ยอมปล่อยให้ไปทำภารกิจสำคัญร่วมเดือนแล้ว เมื่ออิ่มจนพุงกาง ชายหนุ่มก็ให้บ่าวยกสำรับออกไป ก่อนยกของหวานมาให้เด็กสาวต่อ เดือนดาวทำหน้าเหยเก สรุปคือพี่ชายที่รัก ตั้งใจจะขุนเธอให้อ้วนเป็นหมูจริงๆ แต่เมื่อเห็นขนมแปลกตา ก็หยิบขึ้นมาชิมดู ไม่หวานดอกนะเจ้า พี่ให้บ่าวทำให้ เพราะรู้ว่าแม่แก้วไม่ชอบหวานนัก ยังดีที่ร่างนี้มีนิสัยเดียวกับเธอ จึงไม่มีใครผิดสังเกตนัก เสียงคนขึ้นเรือนมา เธอหันไปมอง ก็พบว่าเป็นพ่อท่าน ท่านพระยา และอีกท่าน เธอไม่รู้จัก มีแม่ท่าน และคุณหญิงสบาย อีกคนคงเป็นภรรยาของท่านผู้นั้น ตามมาด้วย หญิงสาวอายุราวสิบห้าปี ที่เธอเห็นมองคุณพี่ตาเป็นมัน จากนั้นก็สำรวจชุดที่สวมใส่ หญิงสาวใส่ชุดสีขาว ตัดกับผ้าซิ่นสีชมพูอ่อน แต่งหน้าโทนเบา รับกับอายุ ดวงตากลมโต ริมฝีปากแดงเรื่อ หากเจ้าของงานเป็นณเดชน์ หญิงสาวคนนี้ก็คือยาย่านั่นเอง หญิงสาวแยกตัวมานั่งข้างเธอ ส่วนบรรดาท่านทั้งหลาย ต่างพากันไปนั่งที่หอกลาง เพราะห่างกันทำให้เธอฟังไม่ถนัด แต่ดูจากสถานการณ์แล้ว คงเป็นการดูตัวว่าที่เจ้าสาวเป็นแน่ หัวใจเจ้าของร่าง เต้นไม่พอใจ จะอะไรนักหนากับผู้ชายคนเดียว ตายไปแล้วก็เอาความรู้สึกไปด้วย อย่าเอาอารมณ์มาให้ฉัน คนที่นั่งเถียงกับร่างตัวเอง ก้มหน้างุนไม่พอใจ แม่แก้วใช่หรือไม่ หญิงสาวหันมาสนทนากับเธอ หญิงสาวยังคงพรีเซนต์ตัวเองต่อ จึงได้รู้ว่าเธอเป็นบุตรสาวของท่านเจ้าพระยากรมคลัง มารดาคือคุณหญิงมารสี ส่วนตัวเธออายุน้อยกว่าคุณพี่อินสองปี และยังถวายงานตั้งแต่วัยเยาว์ จึงชำนาญเรื่องงานบ้านงานเรือน น้องไหว้เจ้าค่ะ เธอยกมือไหว้อย่างมีมารยาท หญิงสาวรับไหว้อ่อนช้อย เรียกข้าว่าลำดวนเถิด แม่แก้ว คิดเสียว่าข้าเป็นพี่สาวอีกคน ใครอยากได้พี่เพิ่มกันเล่า แค่ตอนนี้ก็เยอะจนจำไม่ได้ ว่าแล้วก็สะบัดเสียงไม่พอใจใส่ ขอบพระคุณพี่ลำดวนเจ้าค่ะ แต่แค่นี้น้องก็มีพี่มากเสียจนจำไม่ได้ หากเพิ่มอีกคนคงต้องจดใส่กระดาษเสียแล้วเจ้าค่ะ ลำดวนหน้าเสียเล็กน้อย ไม่เข้าใจว่าตนเองทำอะไรผิด เธอข่มความไม่พอใจ แล้วหันไปสนทนากับแม่ชบาแทน แม่ชบา ปีนี้กี่ขวบแล้ว ชบาที่นั่งฟังนิ่ง หันตอบ แปดขวบเจ้าค่ะ เข้าวังได้สองปีแล้วหรือ พี่ได้ยินคุณหญิงสบายบอกว่า สมเด็จท่านเอ็นดูนักหนา หากเราได้อยู่ตำหนักเดียวกัน คงจักดีไม่ใช่น้อย จักได้พบปะสนทนากันบ่อยๆ คิดจะเข้าทางน้องหรอ เธอหันไปมองแม่ลำดวน ที่กลัวจะไม่ได้แต่งงาน ถึงรีบออกหน้าออกตาซะเกินงาม ส่วนแม่หญิงชบา ก้มหน้ายิ้มไม่ตอบกลับ เฮ้อ ฉันละเหนื่อย หากได้คนแบบนี้มาเป็นพี่สะใภ้ บ้านนี้คงสนุกไม่เว้นแต่ละวันแน่ แม่แก้วเล่า ไม่คิดเข้าวัง ถวายงานเสด็จท่านดอกรือ ไม่คิด ตอบเสียงห้วน ไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเอง ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่ได้หรือ ด้วยความที่ไม่อยากตอบ จึงหันไปหยิบผลไม้ข้างตัวขึ้นมากิน ให้ปากไม่ว่าง ปล่อยให้พวกเธอสนทนาชมกันไปมา เรื่องงานปากงานร้อยดอกไม้ แม่ลำดวนยังคงพูดจาเจ้ยเจ้าน่ารำคาญ เดือนดาวหันไปมองแม่ชบาที่นั่งฟังนิ่ง ทั้งคู่ดูเหมาะสมกันดี รับหมากสักหน่อยไหมแม่แก้ว แม่ลำดวนคนงาม ยื่นหมากมาให้เธอ เดือนดาวมองการจับจีบยังสวยงาม แล้วถอนใจ ก็แค่จับเข้าปาก เหตุใดต้องทำให้ยุ่งยาก แม่แก้วแพ้หมากเจ้าค่ะพี่ลำดวน แม่ชบาที่นั่งเงียบมานาน เอ่ยบอก แม่ลำดวนมีสีหน้าแปลกใจ เราคนสบายใจ หรือเจ้า พี่ก็แปลกใจ นึกว่าแม่แก้วเพิ่งจากหัดเจียนหมาก เหตุฟันยังขาว ไม่ดำสวยเช่นพวกข้า เสียงสาวสาวหัวเราะดังรอบกาย เดือนดาวมองฟันของพวกเธอ แล้วอารมณ์ก็ดีขึ้นเป็นที่สุด จึงยิ้มกว้าง ส่งผลให้สาวๆที่หัวเราะเยาะเธอ แปลกใจ หลังจากนั้นทุกคนก็เปลี่ยนไปพูดคุยเรื่องอื่น เดือนดาวสาบาน เธอแข่งได้ทุกเรื่อง แต่เรื่องฟันดำ เธอยอมแพ้ คนยุคปัจจุบันที่ไม่เข้าใจเรื่องราวอย่างเธอ ได้แต่ฟังยังเบื่อหน่าย นานเข้าก็ยิ่งง่วงนอน เดือนดาวคิดว่า หากเอาประมวลกฎหมายมาถกเถียงกัน รับรองได้ว่า เธอไม่แพ้ใครแน่ เสียงหัวเราะดังมาจากหอกลาง เห็นท่านจางวางอิน นั่งเงียบขรึมไม่พูดจา สีหน้าเครียดพอดู มีบางเวลาที่ชายหนุ่มหันมามองเธอ มุมปากจึงยกขึ้นเล็กน้อย เดือนดาวหันมองหญิงสาวข้างกาย ก่อนหันไปอีกฝั่ง หลีสาวนี่เอง อาการง่วงนอนเริ่มสำแดงเดช จึงคิดจะไปหาที่งีบ เดือนดาวแอบคลานพาตัวเองไปด้านล่างอย่างเงียบๆ มองเห็นศาลาด้านข้างที่ปลอดคนจึงนั่งลง พี่เยือนเดินตามมา ในมือมีน้ำอัญชันกับขนมติดมาด้วย ขอบคุณพี่เยือน ขอน้ำอัญชันก่อน อยู่บนเรือน คุณพี่อิน เล่นส่งสำรับเข้าปาก เสียจนข้าอิ่ม ท้องจะปริ เดือนดาวรับน้ำอัญชันมาดื่ม รู้สึกชุ่มคอทีเดียว คุณหนู เลิกพูดอย่างนั้นเถอะเจ้าค่ะ ผมบ่าวจะร่วงหมดหัวแล้วนะเจ้าคะ นางเยือนบ่นจนน้ำหมากกระเด็น พร้อมกับนั่งลงด้านล่าง เดือนดาวขี้เกียจจะเถียงบ่าว จึงมองไปรอบๆศาลา ตรงนี้คนไม่เยอะ ทั้งยังมีลมพัดมาเบาๆ ทำให้รู้สึกง่วงนอนแล้ว แต่เด็กอย่างแก้วการดา จะกลับก่อนก็ไม่ได้ พี่เยือน ข้าง่วง ง่วงหรือเจ้าคะ เดี๋ยวบ่าวไปเอาผ้ามาปูให้เจ้าค่ะ คุณหนูมาก่อนมานอนเล่นบ่อย จนท่านขุนเตรียมเบาะนอนไว้ให้เฉพาะเลยทีเดียวนะ นานแล้วที่คุณหนูไม่ได้แวะมา ครั้งก่อนก็ตอนท่านจางวางไปหัวเมือง ซึ่งก็ปีกว่าแล้ว ล่าสุดมาอีกครั้ง ตอนคุณหนูกระโดดน้ำนั่นแหละเจ้าค่ะ พอได้พูดเยอะ น้ำหมากก็กระเด็นไปรอบๆ นางเยือนยกผ้าเช็ดมุมปากด้วยความเคยชิน เธอมองสาราที่แก้วการดามากระโดดน้ำ รู้สึกว่าศาลาริมน้ำนี้ อยู่ไกลจากตัวบ้านพอสมควร แถมยังมีต้นไม้บดบัง ทำให้มองไม่เห็นคนที่อยู่ด้านใน เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่ ด้วยนิสัยแบบแก้วการดา ไม่มีทางที่จะจบชีวิต และไม่มีทางที่จะคิดมากระโดดน้ำตาย ในวันที่ชายหนุ่มจะกลับมาอยู่แล้ว ถ้าจะกระโดด คงกระโดดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ไหนเลย จะรอเป็นปี มองอย่างไรก็ไม่สมเหตุสมผลทุกอย่างดูมีเงื่อนงำ นางเยือนเรียกบ่าวในเรือนที่คุ้นเคยให้มาจัดเบาะนอนเด็กสาวเอนกายนอนคิดอย่างไรก็คิดไม่ตกสายลมพัดเบาทำให้เธอคิดแค่จะเอนหลังหลับไปจริงๆ จางวางอินเสร็จธุระจากด้านบนก็ตรงมายังศาลา หวนคิดถึงเรื่องราวคืนนั้นหลังเสร็จภารกิจจากหัวเมืองเขาก็รีบกลับเรือนมิได้แวะที่ใด ทำให้กลับมาถึงเรือนเร็วกว่ากำหนดในค่ำคืนนั้นชายหนุ่มได้แต่คิดว่าหากมาช้าเพียงนิดเขาคงต้องเสียใจไปตลอดชีวิต จำได้ว่าตอนนั้นมีเสียงเหมือนคนตกน้ำเมื่อรีบมาดูเขาก็เห็นเด็กสาวกำลังจมน้ำพร้อมกับเสียงพุ่มไม้ไหวคล้ายมีคนอื่นปกติแก้วกานดาว่ายน้ำเป็นแต่ทำไมคืนนั้นถึงจมน้ำทั้งยังไม่ได้สติเขาเลือกจะช่วยเด็กสาวไม่ได้วิ่งไปดูที่มาของเสียงพุ่มไม้ไหว เขาแบกร่างอ่อนปวกเปียกมาวางบนพื้นสีหน้าซีดเผือดใช้มืออังจมูกเด็กสาวก็พบว่าเธอได้จากไปแล้ว ความเสียใจบวกขาดสติทำให้ชายหนุ่มยกตัวเธอขึ้นมาพาดบ่าแล้วเขย่าร่างเล็กน้อยเพื่อหวังให้เธอกลับมามีสติ ตื่นสิเจ้าแม่แก้วพี่มาแล้ว บ่าวในเรือนวิ่งมาดู เมื่อเห็นทั้งสองแสงไฟในเรือนเจ้าพญาก็ถูกจุดขึ้นพร้อมเสียงตะโกนโกลาหลกันไปทั้งสองเรือน เมื่อออกยามาถึงก็เห็นชายหนุ่มโอบกอดบุตรสาวไว้แน่น ออกยาใช้มืออังจมูกบุตรสาวก่อนหันไปส่ายหน้าให้ผู้เป็นภรรยาตน คุณหญิงพุทธซ้อนทรุดตัวร้องไห้เสียงดังไปทั่วเรือน โธ่ ไม่น่าอายุสั้นเลยเสียงคุณหญิงสบายเอ่ยเสียดายบุตรสาวของเพื่อนที่ต้องมาตายตอนอายุยังน้อยขุนอินน้ำตาไหลรินด้วยความรู้สึกผิดเฝ้าแต่โทษตัวเองหากเขาไม่จากไปเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดกับแก้วกานดามือหนายกร่างขึ้นกอดแน่นกว่าเดิมพร้อมประทับจูบที่หน้าผากน้อย อย่าจากพี่ไปเลยแม่แก้ว หากเจ้าฟื้นพี่จักยอมฟังเจ้าทุกอย่าง จักเป็นวัวเป็นควายให้เจ้าขี่หากเจ้าประสงค์สิ่งใดพี่จักหามาให้ มือหนาหันไปกุมมือน้อยไว้แน่นไม่นานมือเล็กก็ขยับชายหนุ่มชะงักมองนิ้วมือเล็กก่อนหันมองเปลือกตาเด็กสาวสองมือเขายื่นไปยังจมูกเราก็พบว่ามีลมหายใจ ดวงตาน้อยลืมขึ้นแววตานั้นส่องประกายวับวาวตรงเข้าสู่หัวใจที่ปวดร้าวของเขาเด็กสาวไอออกมาติดๆกันจนสำลักน้ำออกมาทั้งทางจมูกและปากสร้างความดีใจให้กับทุกคน ลูกแม่ คุณหญิงพุดซ้อนทรุดลงกับพื้น ดึงบุตรเข้ามากอด ชายหนุ่มจึงปล่อยร่างน้อยให้มารดา พาขึ้นเรือน ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แม่แก้วก่อนเถิด แม่พุดซ้อน แม่สบายเอ่ยบอกเพื่อน เขาจึงอาสาอุ้มเด็กสาวที่หมดสติไปอีกรอบขึ้นเรือน ไม่นานหมอก็เข้ามาตรวจแต่พบว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ไม่เคยพบเจอ แต่ทุกคนกำลังดีใจ จึงไม่ได้สนใจอีก ขอเพียงเด็กสาวกลับมา ไม่ว่าจะด้วยอภินิหารอะไรก็ตาม พวกเขาล้วนต้องขอบคุณ ชายหนุ่มหันไปมองบ่าวของเด็กสาว นางเยือนมองอย่างเข้าใจ ก่อนจะออกไปเฝ้านอกศาลา อย่าโกรธพี่เลยเจ้า มือหนายกขึ้นลูบผมเบาๆ คล้ายจะกล่อมเด็กน้อยให้หลับฝันดี เขาหันไปสั่งบ่าว ไอ้ไก่ ไปเอากล่องไม้ใต้หมอนข้ามา และหยิบสมุดข่อยที่วางอยู่บนโต๊ะมาเสียด้วย ขอรับ เขาหันมามองเด็กสาวที่หลับสนิท มีเพียงลมหายใจขึ้นลง ที่บอกว่าเจ้าตัวกำลังหลับฝันดี จางวางอิน มองเด็กสาวตัวน้อยของเขา รู้สึกว่าเด็กสาวเปลี่ยนไปเยอะ อารมณ์ร้อนที่เขาเห็นแต่ก่อนหายไป ความเอาแต่ใจและใส่ใจบ่าวก็เช่นกัน ดูเหมือนหนึ่งปีที่ผ่านมา เขาคงพลาดอะไรไปมาก ไอ้ไก่กลับมาพร้อมสมุดข่อย และกล่องไม้สลักสีน้ำตาล เขาหยิบมันขึ้นมาเปิด ภายในบรรจุกำไลสีทองวงเล็ก สลักลายดอกแก้วที่สั่งช่างทองให้ทำขึ้นโดยเฉพาะ เขาจับวงแขนที่หลับอยู่ มาสวมใส่ให้อย่างเบามือ เพราะกลัวจะรบกวนเด็กสาว เสร็จแล้วจึงยกมือตัวเองขึ้นลูบผมนางอีกครา แม่แก้ว ตื่นเถิดหนา ท่านออกยาและแม่ท่านจะกลับเรือนแล้ว เสียงชายหนุ่มเรียกเด็กสาว เดือนดาวลืมตาขึ้นช้าๆ เพื่อปรับแสง เพราะเหมือนจะหลับไปนาน เธอลุกขึ้นมองชายหนุ่ม น้องหลับไปนานหรือเจ้าคะ กี่เพลาแล้ว จวนค่ำแล้ว แม่ท่านเสร็จงาน และให้คนมาตามกลับเรือน พี่จึงต้องปลุก เธอหันมองสมุดข่อยในมือชายหนุ่ม ไม่ได้สังเกตข้อมือตัวเอง เขาคงอ่านหนังสือฆ่าเวลา ขอดูได้หรือไม่เจ้าคะ อ่านออกหรือ ปกติพี่จักสอนให้ ก็มิเห็นใครสนใจ บอกมิใช่งานของผู้หญิง ชายหนุ่มยื่นให้ เดือนดาวหยิบสมุดข่อยมาเปิดอ่าน ตัวหนังสืออ่านยากสักหน่อย แต่ก็พออ่านได้ กฎหมายสิบประการ เธอเคยเรียนมาบ้าง แต่หาเนื้อหาฉบับสมบูรณ์ไม่ได้ ยิ่งเห็นก็ยิ่งตื่นตา อ่านออกหรือเจ้า สงสัยพี่จากจากไปนาน ถึงได้เก่งขึ้นมากโข มือหนารูปผมอีกครั้ง ทุกครั้งที่เขาลูบผม ใจน้อยๆก็สั่นรัว แอบเรียนเจ้าค่ะ เธอพลิกอ่านจนครบ จึงรู้ว่านี่เป็นเพียงข้อแรก มีเพียงกฎหมายว่าด้วยพระราชบัญญัติลักษณะพยานดอก หากจักอ่านฉบับเต็ม ก็อยู่ที่เรือนเจ้า เธอหน้ามุย เพราะเมื่อวานคิดจะไปสำรวจห้องหนังสือของพ่อท่าน แต่ก็โดนแม่ท่านดุเสียก่อน พ่อท่านไม่ชอบให้เข้าไปยุ่งด้วยเอกสารสำคัญเยอะ หากจักเรียน พี่จักสอนให้ดีหรือไม่ เดือนดาวยิ้มกว้าง ทำให้ดูเหมือนเด็กน้อยจริงๆ มือเล็กเขย่าคนจะสอน จึงได้สังเกตข้อมือตัวเอง จริงนะเจ้าคะ พี่ท่านสัญญาแล้วนะ ห้ามปลดเด็กเด็ดขาด โกหกเด็ก ตกนรกนะเจ้าคะ เสียงหัวเราะชอบใจเอ่ยตอบ คำพูดคำจาแปลกนัก ไปจำมาจากที่ใดกันเล่า เดือนดาวยกข้อมือขึ้น ก่อนมองชายหนุ่ม เรายกคิ้ว คล้ายจะถาม แต่เขาชิงบอกเสียก่อน ให้น้อง พี่สั่งช่างทอง สลักเป็นดอกแก้ว ชื่อเจ้า ไม่เหมือนผู้ใดดอกนะ วันก่อน เอาของกินและเสื้อผ้ามาให้ซะหีบโต วันนี้ให้กำไลทองอีก เป็นพ่อบุญทุ่มจริงๆ แต่เธอก็รู้สึกดี เอาเถิด ถือว่าได้พี่ชายเพิ่มอีกคน จะยอมสนิทด้วยเรากัน ชอบหรือไม่เจ้า ชายหนุ่มถาม ชอบเจ้าค่ะ ยิ้มกว้างเอาใจ มือหนายกขึ้นรูปหัว ทำให้ใจเธอเต้นระรัวอีกครา เด็กสาวคงชอบพี่ชายคนนี้จริงๆ